บังคมคุณสัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร นะคะ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกาเลสมาน บอมีมน มีมอง มัว หนึ่ง ใน พระทัยท่าน ก็เบิกบาน คือดอกบัว ราคี บ่พันพัว สุว คน ทากรรมจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาลาโอ คากันดาน ชี้ทาง บรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทาง พระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญ จากพิธาจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนุตน้อม ศีรกราว บังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร สาธุสาธุสาธุ สาธุพุทธสุโพธิตา สาธุธรรมะสุธรรมตา สาธุสังฆสปฏิ สุปฏิปติค่ะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้อัปปมาโนพุทโธ ผู้หาประมาณไม่ได้ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอัปปมาโนธัมโม ผู้พระธรรมมีคุณหาประมาณไม่ได้ ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์ อัปปมาโนสังโฆค่ะข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำกิจในวันนี้ร่วมกันโดยมีหมู่ภิกษุน่าชื่นใจรื่นรมใจมาช่วยเกื้อกูลให้การกระทำกรรมอันงามถวายความน้อมน้อมแด่พระบรมศาสดาในการห่มผ้าพระเจดีย์พุทธคยาได้สำเร็จบริบูรณ์แล้วเป็นที่ปลื้มใจเป็นที่รื่นรมใจเป็นที่ดีใจกันโดยยิ่งโดยทั่วค่ะ ขอน้อมน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งปวงอันมีในมนุษย์โลกที่เป็นผ้าไหมแพรพันอันประณีต กริ่งระฆังทั้งปวงที่เรานำประดับตกแต่งรอบพระเจดีย์เพื่อ น้อมน้อมแด่เสียงอันประณีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประกอบด้วยองค์แปดในการแสดงธรรมอันประเสริฐนั้นขอนอบน้อมด้วยสีสันอันประณีตของผ้าไหมแพรพันทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายแล้วกระทำแล้วในครั้งนี้และในอดีตอันยาวไกล สีก็คือวรรณะซึ่งเสมอด้วยวรรณะแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดุจทองหาได้ไม่ เสียงอันประกอบด้วยมีองค์แปดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมโดยไม่พลาดไม่ ไม่มีเสียงที่ ไม่ประณีตใดๆเลยแต่มีความประณีตและ เสียงแห่งพระธรรมของพระองค์นั้นไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางและไพเราะในที่สุดค่ะ กลิ่นจะมีกลิ่นใดเสมอด้วยกลิ่นแห่งอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาหามีไม่ค่ะ รส จะเสมอด้วยวิมุตติรสหามีไม่ค่ะ โผฏฐัพพะ จะเสมอด้วยผู้สามารถดับโผฏฐัพพะทั้งปวงในโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลกหามีไม่ค่ะ ธรรมารมณ์จะเสมอด้วยโพธิปักขิยธรรม ไม่มีค่ะขอน้อมน้อมแด่พระธรรมทั้งปวง ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้วเกื้อกูลต่อเหล่าสัตว์ให้ออกจากทุกข์ได้จริงขอน้อมน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเพื่อแทงตลอดในอริยสัจ ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล้าวด้วยเครื่องสักการะทั้งปวงด้วยพระธรรมคำสอนด้วยการเจริญในอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันมากระทำกิจโดยยิ่ง ในครั้งนี้และในอดีตอันยาวไกลที่ได้กระทำกรรมอันงามขอน้อมนำมาบูชา ด้วยมหากุศลทั้งปวงเหล่านั้นทั้งที่เป็นศีลสมถะ และวิปัสสนาที่แทงตลอดสูงสุดแล้ว ทั้งปวงมาจนถึงปัจจุบันชาตินี้ที่ได้กระทำกรรมอันงามอีกครั้งหนึ่งเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นเครื่องบูชาอันสูงสุดด้วยเสียงกล้าวพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุอโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงอโหธัมโม พระธรรมน่าอัศจรรย์จริงอโหสังโฆ หมู่พระอริยสงฆ์น่าอัศจรรย์จริง
อ่าพี่หญิง
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ได้กระทำกิจแทงตลอดอริยสัจถึงสัปดาห์ที่สี่นะรัตนคราเจดีย์ตรงนี้นะคะหรือเจดีย์เรือนแก้วซึ่งเทวดาทั้งหลายเนี่ยได้สร้าง บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสัปดาห์แรกนั้นพระองค์ได้แทงตลอดในอริยสัจเสร็จแล้วก็ประทับอยู่ที่นั่นเป็นเวลาเจ็ดวัน เทวดาก็เกิดความสงสัยว่าพระองค์นั้นยังมีอะไรที่ยังไม่บริบูรณ์อยู่หรือ แต่พระองค์ เมื่อเมื่อมีเอ่อ เมื่อระลึกถึงว่าเทวดาเกิดความสงสัย พระองค์จึงได้กระทำกิจเพื่อให้พ้นจากความสงสัย โดยกระทำยมยมกะปาฏิหาริย์เป็นครั้งแรกค่ะ ณ ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นก็คือคำว่ายมกะก็คือการเข้าเตโชกสิณกับ อาโปกสิณสลับกันไปนะคะ ซึ่งจะคุยอย่างละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งที่สาวัตถีนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเมื่อเสด็จมาถึง เอ่อเข้ายมกะปาฏิหาริย์ ไป ที่อนิมิตเจดีย์ก็ไปประทับยืนอยู่ตรงนั้นอีก เพ่งมองมาที่พระแท่นวชิรอาสน์นะคะ รวมทั้งต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วย โดยรำลึกถึงว่าสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปของพระองค์นั้นได้กระทำกรรมอันงามอะไรบ้าง ด้วยความปีติโสมนัสที่ได้กระทำเสร็จแล้วบริบูรณ์แล้วยังความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้บังเกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะ หลังจากนั้นเจ็ดสัปดาห์เราก็ได้บูชาแล้วก็คือณ รัตนจงกรมค่ะเราได้มาที่ตรงนั้นแล้วก็ถวายดอกไม้กันจำได้นะคะที่เดินจงกรม ไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ควบคู่กับตอนที่ เดินไปมาไปที่อนิมิตเจดีย์นะคะ ไปในทิศทั้งสองนั่นเองเดินกลับไปกลับมาอีกเจ็ดวันนะคะหลังจากนั้น ก็เลยเสด็จมาณถิ่นนี้ค่ะนะคะตรงนี้เขาเรียกว่ารัตนคราเจดีย์เป็นสัปดาห์ที่สี่ค่ะมาประทับอยู่ที่นี่อีกเจ็ดวันพิจารณาคัมภีร์ พระอภิธรรมทั้งปวงนะคะ พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แต่คัมภีร์ที่พระองค์พิจารณาแล้วแยบคายโดยยิ่งจนพระฉัพพรรณรังสีแผ่ออกจากพระวรกายซึ่งขณะนี้เราพบว่าพระฉัพพรรณรังสียังแผ่ไปในจักรวาลทั้งสิ้นอยู่นั่นเองนะคะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็จะเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยนะคะ นั่นก็คือคัมภีร์มหาปัฏฐานสมันตะมหาปัฏฐานนั่นเองเป็นคัมภีร์ที่ลุ่มลึกที่สุดนะคะแล้วก็เมื่อพระองค์พิจารณาคัมภีร์นี้จึงเกิดฉัพพรรณรังสีแผ่ไปทั่วเพราะฉะนั้นเครื่องบูชาของเราณตรงนี้เราจึงบูชาด้วยเครื่อง สักการะที่หลากสีแล้วก็สีม่วงเขียวเหลืองแสดแดงแล้วก็สีทองนะคะรวมทั้งสีขาวด้วยซึ่งเป็นสีของฉัพพรรณรังสีนั่นเองค่ะซึ่งสวยงามงดงามมาก คัมภีร์สมันตมหาปัฏฐานนี้เป็นเหตุของการที่จะเข้าถึงปัจจยปริคหญาณคือหลังจาก แทงตลอดในนามรูปนะคะเสร็จแล้วก็จะถึงคัมภีร์ตัวนี้ซึ่งจะต้องกระทำกิจโดยแยบคายแต่ละบุคคลนั้นก็ประณีตไม่เท่ากันค่ะขึ้นกับว่าบุคคลใด มีปัญญาเยอะบุคคลนั้นก็จะทำกิจได้มากในคัมภีร์หมวดนี้แต่นั้นก็คือการที่จะต้องรู้เหตุและผลในการเกิดขึ้นของขันธ์ห้าของทุกๆคนนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้ณที่ตรงนี้เนี่ย จะมีคนมาบูชาโดยยิ่งด้วยหวังใจว่าจะเป็นเหตุในการแทงตลอดในเรื่องของเหตุปัจจัยอะค่ะ เหตุปัจจัยก็คือ เหตุที่จะทำให้เกิดรูปนามขันธ์ห้าหรืออุปทานขันธ์ห้าและการดับเหตุหรือปัจจัยนั้นจึงเป็นเหตุที่จะเข้าถึงพระนิพพานด้วยการพิจารณาสามัญลักษณะคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของ อุปทานขันธ์ห้าหรือที่เรียกโดยย่อว่านามรูปนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นที่ที่ควรค่าแก่การมาถวายความนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงมากระทำกิจพิจารณาพระธรรมทั้งปวงรวมทั้งพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ค่ะซึ่ง คัมภีร์อื่นๆนั้นไม่ได้ทำให้พระองค์มีพระฉัพพรรณรังสีแผ่ออกไปเลยเพราะว่าไม่ละเอียดลุ่มลึกเท่าค่ะ มาถวายความนอบน้อมแด่พระบรมศาสดาด้วยเสียงกล้าวด้วยเครื่องสักการะอันประณีตเหล่านี้ซึ่งจะพยายามอย่างยิ่งยวดนะคะ ด้วยวิริยะอย่างยิ่งสวยงามควรค่าแก่อะไรคะตอบ ควรค่าแก่การบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณรัตนคละเจดีย์แห่งนี้ค่ะ มีความเพียรอย่างยิ่งเลยค่ะเอาดอกไม้ดอกเล็กดอกน้อยค่ะนี่ จะโคลสให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ
โอ้งดงาม
งดงามมากค่ะ เป็นฉัตรนะคะ ดอกไม้ช่อล่างคือฉัตรนะคะ ฉัตรที่จัดประดับตกแต่งอย่างงดงาม บูชาฉัตรคือ วิมุตติคืออรหัตตมรรคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มากระทำกิจเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ให้เราได้สร้างเหตุแห่งบุญเพื่อดับวัฏภัยนั่นเองค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะ
ไม่เอาเหตุปัจ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมานันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ชานะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย ติ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวว่าตามเลยค่ะ แด่พระธรรมคำสอน อันประเสริฐสูงสุด ที่ละเอียดลุ่มลึก ประณีต ที่พระบรมศาสดา เมื่อทรงพิจารณาแล้ว มีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ไป ในจักรวาลทั้งสิ้น ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้า
น้อมบูชาด้วยเสียงเกล้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระองค์นั้น
องค์นั้น
ด้วยนามธรรม
นามธรรม
และรูปธรรม
รูปธรรม
คือหัตถยวัตถุ
หัตถยวัตถุ
อันประณีต
นี้
ที่กระทำกิจ
ที่จะทำสิ่ง
สาธยายคัมภีร์ปัฏฐาน
ยายคัมภีร์ปัฏฐาน
เพื่อเป็นเหตุ
เพื่อเป็นเหตุ
เป็นปัจจัย ในการแทงตลอด ในวิปัสสนาญาณ
ปัสนาญาณ
อันประกอบด้วย ปัจจยปริคหญาณ ไปจนถึง มรรคญาณ ผลญาณ เอ่อ อะไรนะ ปัจจเวกขณญาณ เป็นต้น ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าว
นอบน้อมด้วยเสียงเกล้า
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตรัสรู้เองโดยชอบ
ตรัสรู้เองโดยชอบ
ด้วยเสียงกล้าวพระพุทธเจ้าค่ะ
เสียงข้าพระพุทธเจ้า
กราบพร้อมกันสามครั้งค่ะ สาธุกราบพร้อมกันสามครั้งนะคะ ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ อุทิศส่วนกุศล ตามว่าตามนะคะ ค่ะ ด้วยผลแห่งบุญทั้งหมดนี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ร่วมกันเจริญกุศล ในอดีตอันยาวไกล และในปัจจุบันชาตินี้ ขอน้อมบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น เพื่อเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ในการแทงตลอด ในอริยสัจสี่ ในปัจจุบันชาตินี้ หากไม่สามารถ อย่างรู้ได้ ขอชาติหน้าเป็นที่สุดเทิน ด้วยผลแห่งบุญทั้งหมดนี้ จงมีแก่มารดาบิดา ครูอาจารย์ ญาติทั้งสิ้น สัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ จงมีส่วนแห่งบุญโดยทั่วกัน หากไม่สามารถอย่างรู้ได้ ขอเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ โปรดบอกท่านเหล่านั้น ให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญ ที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษม กล่าวคือ พระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงาม ของทุกๆท่าน จงสำเร็จ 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 สาธุ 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 อนุโมทามิ วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้า โปรดงด ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อความสำรวมระวัง ในการต่อไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระธรรม ขอพระธรรมโปรดงด ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวัง ในพระธรรม ในการต่อไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในหมู่พระอริยสงฆ์ ขอพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวัง ในหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งปวง และพระสงฆ์ทั้งสิ้น ในการต่อไป ขอให้ทุกคนเป็นไปเพื่อประพฤติพรหมจรรย์นะคะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ เราได้โอกาสอันประเสริฐค่ะ ได้อัญเชิญเชิญภิกษุผู้ประณีต ผู้น่าเจริญใจ มากระทำกิจร่วมกันกับเราในการถวายประทีปบูชาพระรัตนตรัยณ ถิ่นนี้คือรัตนครเจดีย์ค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า เราดีใจโดยยิ่งที่มีพระมหาเถระทั้งหลายได้มาร่วมกระทำกิจให้พวกเราได้เจริญใจ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมอันประกอบด้วยพระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ด้วยเสียงกล่าวและหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งปวง สาธุ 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 สาธุเจ้าค่ะ สาธุกราบอนุโมทนาเจ้าค่ะ ได้มีภิกษุผู้น่าเจริญใจ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่ได้ สวดพระไตรปิฎกเป็นครั้งแรก ทำให้การสวดพระไตรปิฎกบังเกิดขึ้นณที่นี้ค่ะ ท่านมาได้จุดประทีปเพื่อบูชา พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่พระองค์พิจารณาแล้วณถิ่นนี้ค่ะ ก็น่าตื่นเต้นดีใจ และพวกเราก็ชื่นใจที่ได้มากระทำกรรมอันงามร่วมกันกับภิกษุผู้น่าเจริญใจ ผู้ปรารถนาใหญ่ ผู้ปรารถนาจะดับวัฏภัย ค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงมากระทำกิจโดยดีโดยยิ่ง ด้วยความเพียรอันยิ่งโดยไม่ย่อท้อ ด้วยเลือดเนื้อชีวิต อวัยวะทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงมีแล้ว ค่ะ และขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอน อันเป็นสิ่งที่ประณีตสูงสุด นำมาซึ่งความสุขในโลกนี้ ความสุขในโลกหน้า และความสุขอย่างยิ่ง ที่พระองค์ทรงพิจารณาแล้วว่าเหมาะสมกับแต่ละบุคคล จึงทรงแสดงธรรมเป็นหมวดหมู่ ไพเราะทั้งเบื้องต้น ไพเราะทั้งท่ามกลาง และไพเราะในที่สุดค่ะ โดยเฉพาะการแสดงธรรมที่ทรงประกอบด้วย ปาฏิหาริย์สาม อันประกอบด้วยอาเทศนาปาฏิหาริย์ อิทธิปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ซึ่งพระองค์ทรงประสงค์อย่างยิ่งคือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ เพื่อเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์ได้กระทำกิจได้โดยง่ายนั่นเอง เราทั้งหลายจึงพร้อมใจกันมาบูชา กันเต็มสติกำลัง เต็มความสามารถ มีความเพียรโดยยิ่ง มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา อินทรีย์ห้าจะพยายามให้บริบูรณ์ และหมุนไปเพื่อกระทำกิจแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ ค่ะ
นิโรธสัจ
ขณะนี้ พระองค์ทรงแสดงว่าให้ ทำให้แจ้ง และมัคคะอริยสัจพระองค์ทรงแสดงว่าให้เจริญ อันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิค่ะ สาธุ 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 ขอให้ทุกๆท่านแทงตลอดอริยสัจโดยทั่วกัน ขอผู้มีปัญญาทั้งปวง อันประกอบด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมู่พระอริยสงฆ์ทั้งปวงมาเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ เพื่อประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่ง ค่ะ สาธุ สาธุ ขอสัตว์ทั้งปวง จงมีส่วนแห่งบุญโดยทั่วกัน ทุกตนทุกท่านเทอญค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ